จับมือเมียนะครับ ดูบั้งไฟ ตะไล 20
ซ้อมจุดก่อนนะครับ
ทุกท่านนะครับ
นัดหมายกันนะครับ ได้ไฟแล้วครับ ได้ไฟมาแล้วครับ
สัญญาณไฟขึ้น
20 ล้านนะครับ บั้งไฟ 20 ล้าน เทศบาลตำบลกุดหว้าประจำปี 2566 จุดแล้วครับ เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ
20 ล้าน
ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับ มาแล้วครับ เอา ดึงเอากันแน่นะ ดึงเอากันแน่ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับ ทันก็ทันนะครับ ลงมา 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 เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มาแล้ว หมุนแล้วครับ หมุนแล้วครับ หมุนแล้ว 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 ประคองขึ้นแล้ว ประคองขึ้นแล้ว เอาละครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งผ่านไป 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 เกียร์สอง เกียร์สอง ถีบ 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 ถีบลูก ถีบ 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 โอ้ ไม่ผ่านนะ ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับ <laughs> มีเป็นเพื่อนน้อง โอเคแล้ว ตรงนี้กะ มันของใหญ่เนาะ ไอ้นั่นเลือกละ
อ้าว เข้าไปดูกัน
ไม่เป็นไรครับ ปีหน้าขอใหม่นะครับ ขอโอกาสแก้ตัว 20 ล้านยังไม่ผ่านนะครับ